สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปส่องคนรักเก่าของธาตุลม ราศีธาตุลมก็คือราศีตุลราศีกุมแล้วก็ราศีเมถุน อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ วันที่หมอมินพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะณตรงนี้เนาะดวงที่วางอยู่ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ คงไม่ตรงกับทุกคนเนาะ ลมมีทั้งตุลและกุมและเมถุนเยอะมากๆนะคะ แล้วไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วย ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าสองคนรักเก่า แปลว่าคุณอาจจะต้องจบกันไปแล้วหรือเลิกกันไปแล้วนะคะ หรือรักๆเลิกๆนะคะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวนิ่งกันไปก็ส่องได้เช่นกันอ่ะมารับชมรับฟังกันเลย ใบแรกนะคะ ชาวธาตุลมควีนถือไม้เท้า หมอมินว่าไพ่ใบนี้มันขึ้นมา คุณอาจจะมุ่งมั่นเรื่องเงินเรื่องงานซะมากกว่าคุณดูนะไพ่ใบที่10แล้วเนี่ยไพ่โยกกับ9เหรียญด้วยตรงนี้นะคะ ถามว่า คุณอยู่ได้ไหมตอนนี้ ถามว่าคุณสบายดีไหมหมอมินก็ต้องตอบว่าคุณสบายดี คุณอยู่ได้คำว่าอยู่ได้คุณไม่ได้เจ็บปวดและโหยหาอุ้ยจงมากมายขนาดนั้น เราต้องวิ่งตามหาคนรักเก่าเราโอ้ไม่ใช่ขนาดนั้น เหมือนคุณโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะซะมากกว่ามองงานหลายๆทางนะคะมีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ มีโอกาสในการลงทุนขึ้นมาไพ่ของคุณมีแต่เรื่องเงินดีมากๆเลย <laughs> โอ้โหนะคะ เหมือนส่องการเงินคุณเลยอ่ะ ต่อมานะคะไพ่ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง บางท่านนะคะห้าไม้เท้าอาจจะเป็นปัญหาเรื่อง ความแตกต่างกันบางคนอาจจะทัศนคติไม่ตรงกัน แตกต่างกันทางด้านอายุก็ได้ความคิดความอ่าน และมันก็เป็นปัญหาสะสมเรื้อรัง เช่นความขัดแย้งความไม่เข้าใจคุยกันไม่รู้เรื่อง หรือสภาวะบางท่านสองดาบเนี่ยปิดกั้นมีกำแพงนิ่งเงียบไปเลยนะคะ นิ่งแล้วก็เงียบในความสัมพันธ์นี้หมอมินดูนิดนึงนะ ว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงธาตุลมคุณอาจจะดิวหรือคุยกับธาตุไฟเมษสิงหนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะควีนเหรียญขึ้นมา Magician หนึ่งไม้เท้า The Tower 7เหรียญ6ดาบ10ไม้เท้านะคะ ควีนถือไม้เท้า8เหรียญ The Sun 4เหรียญค่ะ ที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์หมอว่ามีคนที่ถ้าไม่กักความสัมพันธ์ก็แปลว่านิ่งนะคะ ในสภาวะนิ่งเงียบ move on จากอะไรมาในความสัมพันธ์มีบางคนที่ แบกความรู้สึกอยู่ฝ่ายเดียวคุณเห็นไหมอันนี้คือบ้านหมายถึงว่าถ้าคุณคบใครคุณก็มีเป้าหมาย บางคนอาจจะเป็นแฟนกันแล้วนะคะ ตกลง ที่จะสร้างอนาคตด้วยกันหรือไม่ก็อยู่เป็นครอบครัว แต่ที่สุดแล้ว อยู่ปลายทางเห็นไหมคะคุณแบกคนเดียวหนักอยู่คนเดียว8เหรียญเนี่ยเป็นภาวะที่ความสัมพันธ์มันช้ามากๆหรือ The Sun ขึ้นมาความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะไปเจอไปคบไปคุยกับคน หล่อรวยสวยมีเสน่ห์เขาคิดว่าเขาดูดีเขามีเงินมีทองมีอะไรเขาอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้แคร์เรามากพอนะคะ แล้วก็เขามีทางเลือกตัวเลือกเยอะนะคะหลายทิศเลย แล้วก็กักความสัมพันธ์ด้วยบางท่านนะคะอาจจะโป๊ะแตกจับได้ว่าเขาไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นก็ได้นะคะตรงนี้นะ แล้วก็7เหรียญคุณอาจจะเคยรอนะรอว่าจะชัดเจนรอคุยรอเคลียร์รออะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างบางคนก็เงียบนิ่ง บางคนเป็นความรักที่แตกต่างกันทางด้านอายุได้ด้วยนะคะเด็กถือเหรียญ นะคะตรงนี้หมอมินว่าคุณอยากได้อะไรที่มันเคลียร์และชัดเจนพยายามที่จะตัดไป แต่คุณก็ยังรักนะ ยังรักยังถือเขาไว้ที่ผ่านมา7ถ้วยคือ เขาอาจจะเป็นคนที่มีทางเลือกตัวเลือกนะคะในความสัมพันธ์ก็ได้นะ มาส่องดูกันดีกว่านะคะ ว่าเขาเป็นยังไงถ้าเขาห่างคุณไปนะคะสองคนรักเก่าอะเนาะธาตุลม ถ้าเขาไปได้ดีถ้าเขาไปมีคนคุยใหม่เขาไปได้ดีมีสุขไหมอะไรประมาณนั้นหรือเขาไปทำอะไร คงไม่ครอบคลุมกับทุกคนนะคะตรงนี้นะ หนึ่งไม้เท้าใบแรกเลย The Death 9ไม้เท้า9ถ้วย บางคนรักเพศเดียวกัน คิงถ้วย1ถ้วย8ไม้เท้านะคะ1ดาบ จัติก7ถ้วยนะคะตรงนี้7ไม้เท้าคุณกับเขาอาจจะมีกำแพงต่อกันหรือไม่ก็บล็อกกันไปนะคะหรือไม่ก็นิ่งเงียบต่างคนต่างนิ่งนะคะในความสัมพันธ์1นะคะหมอมินว่า1นะคะ7ถ้วยเขาเป็นคนมีเสน่ห์อาจจะเป็นคนที่มีคนคุยมีทางเลือกตัวเลือกเยอะ นะคะแต่หมายถึงคนคุยมาแล้วก็เข้าๆออกๆเป็นเรื่องปกติของคนที่เขามีเสน่ห์หรือคนที่เขาไม่ได้หยุดอยู่กับเราก็ได้นะคะ แต่ถ้าเขาไปดิวนะคะอันนี้หมอพูดว่าถ้าเขาไปดิวหรือไปคุยกับใครก็ตามมันจบแล้วนะ The Death ความสัมพันธ์อาจจะจบแล้วนะคะอาจจะไปคุยลองคบลองคุยกับใครใหม่แล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวังก้าวไม้เท้ามีคนที่รู้สึกเจ็บและเสียใจนะคะปาดน้ำตาน่ะเครียด นะคะด้วยอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหมอว่า1จติก คือ เมื่อคนเราไม่ได้ไปเจออะไรที่ได้ดั่งใจหมอมินว่าอาจจะเกิดการเปรียบเทียบและชั่งใจ นะคะ ใจลึกๆหมอมินว่าเขาก็ยังถือคุณไว้อยู่ในมือนะคะตรงนี้นะ นะคะอยากพูดอยากคุยกับคุณนะ ตรงนี้นะคะ1ดาบเนี่ย เขาก็คงจะคิดแล้วว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ใช่และชัดเจนที่สุด ตรงนี้นะคะ หรือบางคนนะคะหมอว่าหนึ่งนะคะเขาอาจจะไปโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงานแต่ถ้าดวงมีเสน่ห์นะเขาก็มีนะคุยจีบไปเรื่อยแต่ยังไม่ได้ commitment กับใครไม่ได้มีใครเป็นอะไรที่ต้องชัดเจนนะคะคุยไปเรื่อยเปื่อยแต่ถ้าคุยอะหมอว่ามันจบแล้วตรงนี้นะ นะคะ มาดูกันบ้างว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับชาวธาตุลม ตกตำแหน่งความคิดของเขาก็คือ2ไม้เท้านะคะ1ไม้เท้า1ถ้วย2ดาบคนนี้สับสนแล้วลังเลนะคะว่าจะเอายังไงดี8ถ้วย6ไม้เท้า Magician ควีนเหรียญ เด็กถือเหรียญ สองถ้วยออกมาด้วยนะคะตะกี้นะติดมือมาเลย8เหรียญ นะคะ เด็กถือถ้วยนะคะตรงนี้ หมอพูดนิดนึงนะคะในสภาวะที่นิ่งเงียบก็ตามนะ บอกว่าเขาคิดถึงคุณนะ2ถ้วย นะคะเขาคิดว่าคุณ ก็คือเอาง่ายๆนะคะคือความหมายถ้าเขาเจ้าชู้หรือเขาเป็นคนที่คุยกับเราแล้วเขาก็มีคนจีบเยอะมีทางเลือกตัวเลือกเหมือนเขาไป คบไปคุยไปเริ่มต้นคุยกับใครใหม่ๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เหมือนคุณตรงนี้นะคะที่สุดแล้วเขาก็คิดว่าคุณนี่แหละคลิกที่สุดแล้วใช่ที่สุดในบรรดาที่เขาคุยมาอย่างนั้นนะคะหมอมินว่าเขาอยากกลับมาคุยกับคุณอีกแต่เขาก็กลัวคุณไม่รับไม่เอาหรือเปล่าเพราะวันเวลาผ่านไปหรือที่ผ่านมานิ่งเงียบ นะคะหรือบางท่านหมอมินว่าที่ผ่านมามีคนไม่ได้ใส่ใจให้มากพอโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มมันน้อยเนื้อต่ำใจถอดใจแล้วเดินออกมาอาจจะไปโฟกัสในสิ่งที่เขาจะทำแต่ตอนนี้ก็นึกถึงบ้างนึกถึงว่าเคยคบกันเคยดีลกันเคยคุยกันอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะตรงนี้ แต่ว่า6ไม้เท้าเนี่ย ใจลึกๆเขาก็อยากกลับมานะแต่ว่าอาจจะเดินห่างกันออกมาแล้วหรือเปล่าแต่อย่าลืมนะคะ2ถ้วยตรงนี้มันขึ้นตกตำแหน่งใบ ที่6นะคะแต่ว่าหมอมินว่าธาตุลมมีคนคุยใหม่แล้วตอนนี้ด้วยนะคะแต่คุณไม่ได้รีบนะ9เหรียญอยู่คนเดียวก็สบายใจดี นะคะแต่ว่าไพ่นี้เหมือนคนมีคนจะมาง้อคุณนะ ขอดูนิดนึงถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะสองคนรักเก่าธาตุลม2ถ้วยได้ใบเดิม คิงถือถ้วยหมอมินว่าเขายังถือคุณไว้อยู่นะ เขายังคิดถึงคุณอยู่เลยค่ะ10เหรียญ10ถ้วย นะคะ ไพ่ใต้สำรับวิวทีนี้หมอขออ่านตามไพ่เลยนะ คะ ตรงนี้ขึ้นมา2ถ้วย อันนี้นะคะ ถ้าเขาอยากบอกอะไรเขาก็บอกว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ ยังถือคุณไว้อยู่ในมือ6ถ้วยก็คือเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆยังคิดถึงคุณ คุณกับเขาอาจจะเคยเป็น10ถ้วยอาจจะเป็นสถานะที่อยู่กันเป็นแฟนแล้วเป็นครอบครัวแล้ว หรือเคยพูดเรื่องอนาคต เขาก็คิดว่าคุณเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขาช่วยเหลือเกื้อกูลเขา ถ้าโชคชะตาวาสนานำพา คนนี้เชื่อโชคลางเนาะ นะคะ ถ้าเรายังเป็นคนที่ใช่สำหรับกันแล้วกันแล้วอาจจะวนกลับมา มีคนที่รู้สึกน้อยใจในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาหรือเปล่า มาดูกันนะคะ มาดูปักหลังนี้ความรัก นะคะสองคนรักเก่าธาตุลมจะเป็นยังไงบ้าง ดวงนี้อาจจะไม่ใช่ดวงของคุณนะคะ อย่าไปทึกทักว่าเป็นของเราทุกอย่างเนาะ ธาตุลมมีทั้งตุลและกุมเมถุนมันเยอะมากๆนะคะ ไม่รู้ตรงกับใครบ้างธาตุลมบอกว่า ฉันอยู่คนเดียวได้นะ คุณดูไพ่ของคุณนะ ใบขยายใบที่10ยังเป็น8เหรียญคือเหมือนคุณโฟกัสเรื่องที่คุณจะทำเรื่องเงินเรื่องงานซะมากกว่า แต่หมอว่าคุณมีคนมาดีลใหม่นะ คนที่รู้สึกว่า เอ้ย อาจจะเจอทางสายงานทางสายในกลุ่มในกลุ่มบริษัท เดียวกัน หรือในกลุ่มในสายงานนะคะเห็นไหมไพ่คู่ออกมาคิงกับควีนถือไม้เท้า คุณจะรู้สึกคุยกับคนนี้แล้วถูกชะตา มันจะค่อยๆซึมซับเรียนรู้กันไป นะคะ ไพ่ตัวนี้ขึ้นมาหมอมินว่าคุณจะคิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยน ถ้ามันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่ คุณไม่ได้รอนะคะมูฟไปแล้วข้างหน้านะคะ แล้วแต่โชคชะตาเลยหมุนไปข้างหน้าคุณว่าอย่างนั้นนะ ความรักคุณอยากได้ความรักที่เป็นผู้ให้และได้รับพอๆกัน1เหรียญมีคนใหม่ๆมาหยิบยื่นอะไรบางอย่างให้คุณนะคะ โอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆ10เหรียญโอ้มีแต่เรื่องเงินเลย <laughs> โอ้สองการเงินธาตุลมนะเนี่ย เริ่มต้นงานใหม่ การเงินเริ่มมั่นคงเก็บเงินเก็บทองได้เยอะขึ้นพูดแต่มันไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ มีแต่เรื่องเงินขึ้นมาเต็มไปหมดเลยค่ะธาตุลมค่ะ The Fool คุณบอกชีวิตคุณเป็นอิสระแล้วตอนนี้ คุณจะเลือกในสิ่งที่คุณจะต้องเลือก เช่นอิสระเสรีไม่ได้รอใคร มูฟไปข้างหน้าของฉัน The World คือการเรียนรู้และเข้าใจ มันจบอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำให้เราเป็นครูสอนตัวเองได้ นะคะ คุณบอกคุณเดินออกมาจากความเจ็บปวดและเสียใจ10ดาบนะคะ ที่มันไม่ได้มีอะไรให้คุณเลย มากกว่า The Judgment คุณหลุดแล้วจากบางสิ่งบางอย่าง นะ1ถ้วยนะคะ Temperance ไนท์ถือเหรียญ นะคะ9ไม้เท้า มันเหมือนบางท่านยังเจ็บแล้วเราก็รู้สึกว่าเราพอแล้วเห็นไหมคะกว่าคุณจะหลุดจากตรงนี้ได้ หมอมินว่าคนเก่าๆของคุณเขายังคงคิดถึงที่เขาเงียบนิ่งหมอมินว่าเขาก็คิดถึงคุณแต่บางสิ่งบางอย่าง อาจจะห่างกันออกไปแล้วสำหรับบางท่านนะคะความสัมพันธ์นี้ได้แต่คิดถึงบางคนไปไม่ถึงหรือคุณเริ่มมองอนาคตไปข้างหน้าหมอมินว่าคุณจะได้พบความรักครั้งใหม่ ไม่ได้คุณก็ไม่ได้รีบร้อนนะคะคุณอยู่กับตัวเองคิดว่าใช่ก็คือใช่ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยไปเหมือนหลุดมาจากตรงนี้โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเป็นอิสระสบายใจณตอนนี้นะคะหมอมินมองแบบนั้นนะคะ แต่คนเก่าๆสีเขาจะเสียดายคุณหมอว่า บางคนมีคนเก่าๆกลับมาทักทายนะคะ ขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำ ธาตุลมนะคะตรงนี้นะ6ถ้วยอ่ะ9เหรียญ คุณไม่เอาอะนะ วินถ้วย เดทโอ้โหนะคะตรงนี้9ดาบหมอมินว่าที่ผ่านมาคุณเห็นไหมคนนี้9ดาบ นอนไม่หลับเครียดแทบจะเป็นซึมเศร้าแทบจะไม่สบายที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาเยอะเขาไม่เคยมารับรู้ความรู้สึกนั้นทุกวันนี้เดทคือการจบแล้วจากคนนี้คุณพอแล้วเห็นไหมคะคุณตัดใจ ตรงนี้นะคะอาจจะมีคนเก่าๆคุณทักทายกลับมานะคะสำหรับบางท่านนะอันนี้หมออ่านตามไพ่นะแต่ตัวเราเข้มแข็งอยู่คนเดียวสบายใจดีมากคุณพอละกับความรักความสัมพันธ์นี้เด็กคือการจบละพอละไม่เอาละมุ่งไปข้างหน้าหมอมินว่า ความรักดีๆคนที่ใช่สำหรับคุณรอคุณอยู่ค่ะแต่ตรงนี้คุณไม่อยู่แล้วนะคุณไม่อยู่ละคุณจะไปละไปข้างหน้านะคะมากกว่า ขอบคุณมากมายค่ะธาตุลมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิป ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมินหมอแนะนำนิดนึงว่าถ้าคุณถูกจริตกับอาจารย์ท่านไหน คุณก็ดูดวงกับอาจารย์ท่านนั้นนะคะเขาจะแม่นขึ้น หมอพูดนิดนึงนะคะตรงนี้นะว่า หลักการที่คุณใครสักคนทักมานะหมอก็ไม่ใช่อายุน้อยๆแล้วหมอ45นะคะเป็นครูบาอาจารย์ คำพูดที่น่ารักนะคะ จะไม่ว่าจะสวัสดีครับสวัสดีค่ะหรือสนใจดูดวงค่ะหรือจ้ามันน่ารักแต่ถ้าพูดสั้นๆห้วนๆอย่างเงี้ยพูดสั้นๆห้วนๆคือ ไม่มีคนอยากตอบนะคะหมอพูดเลยเนาะ มารยาทมาต้องมีนิดนึงรู้นะคะเราต้องรู้จักให้เกียรติผู้อื่นด้วยไม่ใช่ถ้าเข้ามาดูดวง นะคะ ดูดวงยังไงดูดวงเท่าไหร่เนี่ยอะไรเงี้ยโอ้นะคะคงไม่มีใครตอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะเพื่อนๆมีแต่สิ่งดีๆนะคะร่ำรวยเงินทองเหมือนไพ่ออกมาสวัสดีค่ะ